Yeah, that's good. Yeah, they are so happy and celebrating.
แต่เห็นของผมว่าที่เราสำเร็จมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะเราคนเดียว ฟุตบอลที่ไปบอลโลกได้ ก็เพราะมีคนเสียสละเบื้องต้น คนที่เป็นคนมีสตังค์และมีน้ำใจอย่างคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี คุณ พลตรีโอสถภาวิไลที่เห็นการไกลว่า ฟุตบอลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ แล้วจึงจะได้เปรียบเสมอไป ฟุตบอลคนตาบอดนี่ตัวเล็กบางทีได้เปรียบกว่า เดียวกันเลยนั้นเที่ยวนี้ก็เท่ากับเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกของคนตาบอด
ครับ
ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความเห็นของผม จะไปเที่ยวนี้เราก็ได้มีโอกาสเพราะว่าเราได้ไป ประลองฝีมือที่ อะไรนะ บราซิลเราไปที่บราซิลมาเราจะเห็นเลยว่าฟุตบอลเราพัฒนาไปขนาดอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เราเล่นกับอาร์เจนตินาเสมออาร์เจนตินาในเกมได้ ต้องถือว่า เรายกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วฉะนั้นความหวังที่ว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นแชมป์โลกไม่ใช่ไม่มี ที่พูดอย่างนี้เราไม่ได้พูดจากความเพ้อฝันเพราะว่าเราได้แข่งกับ คนที่เป็นแชมป์โลกแล้ว แล้วไม่ได้แข่งกันเล่นๆแข่งกันจริงๆแล้วเราก็เสมอเขาได้ฉะนั้นโอกาสที่เราจะเป็นที่หนึ่งในโลกก็มี แต่นั่นอาจจะเป็นความหวังที่ดูแล้วมันจะเกินไป สำหรับ ทีมใหม่ๆอย่างเรา เราหวังว่าอย่างน้อยที่สุดเราควรจะเป็น1 ใน 3นี่เป็นความหวัง ที่เราพูดกับสังคมแต่ที่เราพูดกันในใจของเรา เราต้องเป็นที่หนึ่ง แต่พูดดังมากเขาก็จะว่าโม้ไม่สำเร็จแล้วจะอายเขา แต่ว่าเราเปรียบร่างกายคนเราเนี่ยก็เหมือนกับถ้ารวมๆแล้วถ้ารวมเป็นทรัพย์สินแล้วเรามีทรัพย์สินเป็นล้าน ถ้าคุณเสียตาไปสองข้าง คุณอาจจะเท่ากับคุณเสียไป200,000ใน1 ล้านเท่านั้น คุณยังเหลืออีก800,000คุณยังมีทุนอยู่ที่จะต่อสู้ เพียงแต่คุณจะรู้จักใช้ทุนของคุณที่ยังเหลืออยู่เนี่ย หรือไม่ คุณจะ ยอม แพ้ หรือคุณจะคิดนำสิ่งที่ยังเหลืออยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ผู้มีพระคุณต่อเรา กีฬาคนพิการเนี่ยมีหลายท่านด้วยกันแต่ว่าคุณจุตินันท์ก็ถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งซึ่ง ลงมาเล่นกีฬาคนพิการมาจับกีฬาโดยที่ท่านไม่ได้หวังอะไรจากกีฬาคนพิการเลย มาด้วยหัวใจที่ ต้องการจะช่วย นั้นผมไม่ลืมคุณจุตินันท์ แล้วผมคิดว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ย ก็จะส่งผลให้ ท่าน ได้มีความสุข ถ้าท่านจะรู้ด้วย หรือไม่รู้ก็ตามเถอะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนพิการมาก